ฝั่งขวาก็เป็นอันนี้นะแต่ผมหากุญแจไม่เจอ
เออ มันอยู่แถวกู
เฮ้ยมันมันโผล่มาเต็มหน้าจอเลยเมื่อกี้อะแบบอืม
เออ
ผมอยากกรี๊ดเหมือนคนอื่นอ่ะ
เงียบเงียบ
โอเคสวัสดีทุกคนนะครับวันนี้กับทีในเกม Roblox ทุกคนวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า The Mimic The Mimic มันอ่านว่า Mic หรือ Mimic วะเออประมาณนั้นทุกคนนะซึ่งมีน้องเนี่ยอยากให้ผมเล่นมากแล้วเป็น map ผีทุกคนบอกว่าพี่ทีครับ map น่ากลัวมากครับอย่างนู้นอย่างนี้มาเล่นให้ดูหน่อยจัดไปครับแต่กูไม่ได้คนเดียวนะครับผมลากเพื่อนทั้งสองคนมาด้วยครับคือ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยไอตัวหลายๆสีเนี่ยเป็นอ่า เออเป็นหวานใจผมครับส่วนของขวานี่เป็นไอเพื่อนเหี้ยของผมเองทุกคนนะจะสนุกขนาดไหนก็ดูในคลิปมาเลยทุกคน
เฮีย
ทุกคนตอนนี้เราเข้ามาในเกมแล้วทุกคนโอ้โห กูเปลี่ยนใจทันไหมไอ้เหี้ยโอ้โห โห แมปสวยทุกคน วูอา วูอายู
คุณเป็นใคร
เป็นพ่อไหม อุ้ย
เชี่ย
อุ้ยเหี้ย
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอะแกอุ้ย
เสียง
เสียงอะไรอ่ะอุ้ยน่ากลัวจังเลยอ่ะ
ไอ้ที
วันนี้ผมมาทั้งสวนนะเชื่อเลยบอกเลย
เชี่ยประตูเปิดเองได้เหี้ยโคตรเท่โอ้บ้านแม่งไม่ติดไฟทุกคนดูดิมืดตึ๊บเลย
รู้สบาย เฮ้ย
ทีมึงเห็นอะไรไหมข้างหน้า
ไม่เห็นนะเพื่อนไม่เห็นจริงจริงๆกูไม่เห็นอะไรเลย
ใช่
กูไม่เห็นอะไรเลย
ทำไม
กูไม่เห็นอะไรเลย ไอ้เหี้ยเดินขนาดนั้นไม่เห็นมั้งไอ้เหี้ยสามแปลกๆก็ก็ก็ไม่น่ากลัวนะ
เฮ้ย
โหทุกคนตอนนี้ผมอยู่ในห้องสมุด
ดีดีดี
พี่เข้าไปแล้ว
มึงไม่ตามมาล่ะ
วิ่งเยอะคนนี้
ตามมาสิ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
เดี๋ยวมาตามผมแล้ว
เฮ้ย
อะไรทุกคน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้าอยู่ดีผมก็ตายอ่ะ มันไม่น่ากลัวเลยอ่ะแกไหน
โอ้ย มันตามมาไว้เนี่ย
ไหนน้องบอกว่าพี่ครับแมปน่ากลัวมากเลยครับ ฮะแต่มันไม่มีอะไรเลยอ่ะดูดิผมหากุญแจไม่เจอทุกคน
เร็ว
ผมอยากตกใจคิดแบบคนอื่นบ้างอะครับ จริงๆอันเนี้ยไม่ได้โม้
น้องเต็มตัวเลย
เอายังยัง ไหนทุกคนผม
แต่เราดูท่าเทียดู
ไหนอะผมไหนอะผมเดินหายเนี่ยไม่มีนะ
อยู่ไหนกันห้องสมุดเหมือนเดิมเหรอ ทำไมโอ้โห
ทุกคนครับอันนี้คือน่ากลัวเหรอครับ ฝั่งขวาก็เป็นอันนี้นะแต่ผมหากุญแจไม่เจอ
เออ มันอยู่แถวกู
เฮ้ยมันมันโผล่มาเต็มหน้าจอเลยเมื่อกี้อะแบบอืม
เออ
ผมอยากกรี๊ดเหมือนคนอื่นอ่ะ
เงียบเงียบ
หรือทุกคนต้องมีกุญแจแต่กูได้กุญแจจากห้องนู้นด้วยห้องเนี้ย
น้องมา นี่ เจเจเจ
อันนั้นแหละอันอันอันเดียวกันอันเดียวกัน
อ๋อ
อืม
อ๋อ
หยิบหยิบหยิบมาก็ได้คนละดอก หรือว่ามันมีข้างล่างเหรอทุกคนมันมีกุญแจข้างล่างอีกเหรอ เดี๋ยวผมต้องหากุญแจอ่ะ กุญแจมีกี่ดอกปะเนี่ย กูว่าข้างล่างแล้วแหละต้องมีข้างล่างอ่ะสักดอก
แล้วเก็บกุญแจเก็บยังไง อ๋อนี่ได้แล้ว
อืมตัวเอง
เออ
ทุกคนแล้วกุญแจอยู่ไหนอะผมไม่รู้จริงๆนะเนี่ย
ได้ยิน
ว่าเชี่ ย
I make a fire level for the ไม่ใช่
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมลองลง
มันได้ยินเสียง
ลอง
ไป
แล้วไม่ไหวแล้วไปคนเดียวเลยที
ลองไปทำ จริงๆอ่ะ
ผมรอเขาเดินมาก่อนทุกคน
มันมาแล้ว
ไม่โดน อุ้ย
มันก็ไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะทุกคน เออ
จ้ะ
ต้องลองอ่ะต้องลองเองอ่ะเออ ได้
ก็ก็โดนแล้วนะเดี๋ยวก็ไม่น่ากลัว มึงอย่าโผล่มากูตบนะกูบอกเลย อย่าโผล่มานะ กูอุตส่าห์เข้มแข็งไอ้เหี้ย
สู้กับผีเหรอสู้
มันเดิน
อย่าโผล่มานะ
กับผี
ไปแล้วมันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้ว
โอ้ยมานี่ไง
ไม่เป็นไรทุกคนมันไม่เห็นผมผมปิดตาอยู่ทุกคน
เอ้ย อือหือ ตามมาแล้ว
ตามใครอะ
ตามเขาเนี่ยไปไหนแล้ว
ไม่มันขึ้นมาแล้ว
นี่ไง
อะไรอะมันขึ้นมาแล้วเหรอ
เอ้ยลงไปแล้วลงไปแล้ว
โอเค
โอ้มันไม่มีกุญแจอะ
อุ้ย
acting acting acting
เป็นไรพี่
อ่า acting acting
โอ้ยไอ้เหี้ยแล้วกูแพ้มันเห็นทำไมเนี่ย
การแสดงกัน
มันมันขึ้นมา
เออ มันตามมาตาม
เอ้ยขึ้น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 
ทุกคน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 
โอ้ย
ดันเขตไม่ได้
มันตามไหมมัน
ไม่ได้ไม่ได้
ไอ้เหี้ยเห็นกู
ทำไมมืดจัง
ไอ้เหี้ยสบตากันหนึ่งปีเมื่อกี้ สบตากันหนึ่งกลุ่มไอ้เหี้ย
มาแล้ว
สบตากันหนึ่งกลุ่ม โอเคทุกคนโอ
อ่าแล้วไปไหน้ต่อ
สุดยังสุดท้ายเราก็รอดไปอยู่ห้องนี้
ตรงตรงตรง
โอ้ย คือเหมือนได้เกี่ยวกับไขปริศนาทุกคน เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เขาบอกเขาเขาบอกว่าเขาชอบกูเว้ยเช็ดเข้
เสียงอะไร
อุ้ย ลองเรือมาหารักสักคน
โอ้ชิว
รวยหรือจนในใจเอ้าเหี้ยตกเฉย
มีบันไดลิง
ไอ้เหี้ยโอ๊ย อุ้ยน่ากลัวอุ้ยน่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว
มันมีกี่มือวะหนึ่งสอง
ไอ้เหี้ยผีไม่สมอแตะเลยสัตว์
สาม สี่ห้าหกหกมือ
เฮ้ยทำไมผมเกิดไกลอย่างทุกคนทุกคนเกิดตรงเนี้ยผมเกิดแม่งไกลมาก
สุดยอดเพื่อน ไม่มีหกมือว่ะ
ไม่เป็นไรทุกคนผมบอกเลยนะว่าผมเก่ง
ตามหลังมา
มันตามหลังเธอมาอยู่
แบ๊ ไม่ได้เด็กกูหรอก
ชนะยังเนี่ย
ไม่รู้
หรือว่าเจอผีแล้ววะ
ต้องมีอีกอ่ะต้องมีอีกอ่ะ
เดี๋ยวอันนี้
ไม่
หรือเปล่า
คืออะไรประตูเดอะฮักเหรอ
มีซ้ายมีขวา
หมดแล้วหรือเปล่า
สีเขียวนี่คืออะไรอ่ะ บิวอะไรบิวตี้ ประตูล็อกว่ะ
แปลว่าน่า
ชี้
อย่าบอกต้องหา
จะเป็นเส้นชัย
ตรงนี้หรือเปล่า
มันต้องหาอะไรอีกแน่นอน
ว่า
เฮ้ยเหี้ย
ยังไงอุ้ย
ไอสัตว์ที่อะไรเนี่ย
กู กูดุ้งไว้ก่อนนะกูบอกเลย
ฝั่งนู้นก็มีอ่ะ
เปิดเลยกูดุ้งไว้ก่อน
รู้แต่สวยนะ
ไม่งหลอนชิบ เดี๋ยวเจอผีนี่ก็ไม่เอานะ
อ๋อแสดงว่าเราต้องเหมือนเดิมอะเราต้องเปิดทุกอันก่อนหรือเปล่า
มันมีภาษา
เหมือนเหมือนอันแรกอะ
ลูกฝั่งนู้นมีฝั่งนู้นมี
โอเค
มันมีภาษาอังกฤษอยู่ตรงต้นไม้
เอ้า โทษครับขอโทษครับเสียงโดเนทดังขึ้นทุกคนขอโทษไม่เสียงโดเนทเสียงผู้ติดตาม แป๊บนึงนะทุกคน ไหนว่า
เปิดได้
อะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะทุกคน
แล้ว
โอเคทุกคนผมขอโทษเดี๋ยวผมให้น้องน้องตัดต่อตัดออกให้
เฮ้ย เอาไม่ได้เนี่ย
เปิดยังไม่ได้ใช่ไหมทุกคน อ่ะแล้วแล้วคือฝั่งนี้มีอะไรไหมอ่ะ
แล้วก็
เป็นเหมือนกันไม่มี
ไม่รู้ไม่เข้าดิ
อ่ะเปิดเปิดแล้วเหรอ
อะไร ใช่
มันมันก็ยังเปิดไม่ได้หรือ โอ้โหแสดงว่ามันมันมันต้องมีของอันนี้สักอย่างเว้ย
เฮ้ย
เจสัน
เสียงอะไรอ่ะ อย่าบอกนะเจอเจสัน
เจสันเนาะ
เอ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงเสียวขาวอ่ะ
อะไร
อะไร
นี่ไงนี่ไงนี่ไงเนี่ย
อะไรอะไร
นั่นน่ะเสียวขาวอ่ะ
ทำไม
มันจะมี
ทำไมอ่ะ
เอ๊ะลองลองไปเปิดดู
อ่ะได้แล้ว
ลองไปเปิดดู
อ๋อเป็น
น่าจะใช่นะทุกคนถ้าผม ถ้าผมไม่มั่วนะ เฮ้ยได้แล้วว่ะเห็นไหมผมเก่งไหมทุกคน
เออ
โอเคทุกคนตอนนี้เราน่าจะอยู่ด่านที่ประมาณสามสี่แล้วมั้ง เสียงใครดันประตู
ประตูฝั่งนี้เฮ้ยเฮ้ย
เสียงอะไร โอ้ย เสียงอะไร
เสียงใครดันประตูอ่ะ
อะไร
เฮ้ยเหี้ย
เอี้ย มีคนเคาะประตูอีกฝั่งได้เลยอ่ะ
เฮ้ยมีอยู่ในเนี้ย
มึงดันน้ำเฮียอะไรสัตว์ประตูพัง
เออมันมันมัน
เฮ้ยห้องห้องห้องนี้ห้องนี้มี
เฮ้ย
เข้าดิเข้าดิ เข้าไปเข้าไป เฮ้ย เอาหูฟังออกข้างนะ
ผมน่าจะเป็นคน
เฮ้ย
เฮ้ย
อ้า
อีเสียง
อ้าน่ากลัวอ้า
โอ้
เขาบอกให้เราออกอ่ะเขาบอกว่าออกไปซะอะไรประมาณเนี้ย
อะไร ฝั่งนี้ก็เปิดได้
มันเปิดได้กับน้ำหอม
อุ้ย
เยี่ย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 
อุ้ยเฮียเฮียใจหายใจคว่ำไอสัตว์ ไม่ไม่มาเป็นมือเลยเฮีย ระวังระวัง มันเหมือนเป็นอ๋อนี่ไงประตูประตูสีฟ้าประตูสีขาว
ก็ต้องเปิดให้หมดทุกประตูสี
ล็อกเหมือนเดิมเลย
สีขาวเหรอ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มีอยู่อันหนึ่งอ่ะตอนนี้
อ๋อเราลองลองเปิดดู
เปิดไม่ได้
อ่ะคนละอันกันคนละอันซะว่าเราต้องไปเปิดตรงกลางหรือเปล่าไออันใหญ่ๆอ่ะ
เธอเปิดยังไงอ่ะ
อันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรที่เรา
ทีมเดินนำ เดินนำสิ เข้าไปสิ
เอาอะไรอ่ะคืออะไรตรงเนี้ย
ไม่ฝั่งเนี้ยฝั่งเนี้ย เออเข้าประตูนั้นเลยเออ
ประตูอะไรอ่ะตรงเนี้ย
ทิ้งห่าง
เฮ้ย
ไม่โอเคว่ะ
เฮ้ย
มึงมึงได้ยินเสียง
อะไร
อืม
เด็กปะมึงมึงได้ยินเสียงเด็กร้องปะ
ใช่ใช่
ใช่เสียงเด็กเหรอวะ
เอ้ย
เขาเขาบอกแม่แม่ใช่ปะ
ไม่
มีคนร้องอ่ะนี่ไงนี่ไงสีฟ้า
มันบอกว่าช่วยด้วย
โอ้ยเสียง
ใครทุบอ่ะ กูต้องช่วยไหมอ่ะกูต้องช่วยไหมอ่ะมึงตอบกูสิ
อย่าเลย ช่วยแล้วมัน มันทำกูนี่กูก็ไม่เอานะ ทำไมกูหลอน
เออเดี๋ยวกูต้องช่วยไหมอ่ะ โอเคล็อกช่างแม่งออกเลย
ล็อก
ไอ้เฮียล็อกล็อกกูรอเฮียอะไรล่ะออกสิ เขาบอกว่า open the door
เออ
อืมใช่แล้วประตูไหนอ่ะ
ประประประตูสีเขียวของเราหรือเปล่าอันนั้นอ่ะ เพราะเราได้สีฟ้าไง เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ไม่ก็รู้ว่าอยู่อ่ะ
เออใช่ด้วย
เฮ้ย
มีอะไรปะเนี่ย
เฮ้ยแสง แสงสว่างนั้น
เออ
เอ้าชนะแล้วเหรอ
แสงสว่างนั้นขอให้เป็นเส้นชัย
จริงไหม
ฟึบ
เออ
เอ้ย
yes
ด่านสอง
เอ้าฮะ
เอ้ายังไม่จบเหรอ
อะไรนะ
เอ้ย
จริงปะเนี่ย
จบไว้ก่อน
ต้องขึ้นไปต้องขึ้นไปด้านบนหรือเปล่าหรืออะไร
จบไว้ก่อนแค่นี้ได้ไหม แล้วถ้าเป็น อี พี สอง
โอเคทุกคนนั้นก็ผมบอกแค่นี้แล้วกันถ้า ถ้าผลตอบรับดีนะ อี พี สองต้องมาแล้วแต่ถ้าผลตอบรับไม่ดีก็บ๊ายบายทุกคนนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะทุกคนอาจจะมีกงมีกรี๊ดบ้างแต่ก็ไม่ใช่ผมนะทุกคนก็ฝากกดไลค์ถึงสิบห้าไลค์ทุกคนเจอกันในคลิปหน้าผมบ๊ายบายจุ๊บๆไปแล้วบ๊ายบาย
จริงอ่ะ